ปกรณ์ พีเค.แสนชัย ขวัญใจเด็กช่าง ขอชุบชีวิตใหม่ บนสังเวียนผ้าใบ คัมแบ็กกลับมาขึ้นสังเวียนอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับปกรณ์ พีเค.แสนชัยมวยไทยยิม แล้วก็ถือว่าทำผลงานได้ดีเกินคาดครับ เอาชนะน็อกราฟฟี่โบฮิกกำปั้นจอมเก๋าชาวฝรั่งเศสในยกที่ 1 ถือเป็นการประเดิม ONE ลุมพินีได้อย่างยอดเยี่ยม แล้วก็คว้าโบนัส 3.5 แสนบาท จากชาตรีศิษย์ยอดธง MGR Sport ในคลิปนี้นะครับจะพาคุณผู้ชมไปรู้จักกับเจ้าของฉายาขวัญใจเด็กช่างจากค่าย PK แสนชัยกันให้มากขึ้นกว่าเดิมครับ
มอบโบนัสให้เรา 350,000 บาทครับ
พ่อผมชอบมวยครับที่ผมจำความได้คือพ่อซื้อแบ็คซื้อกระสอบทรายมาให้ซ้อมที่บ้านแล้วก็ข้างบ้านเขามีเปียกมวยก็พ่อพาไปผมชกมวยครั้งแรกคือเปิดเทอมวันแรกของป.2 แม่ผมเขาเหมือนว่าเวลาดูเขาก็กลัวลูกเจ็บเนี่ยเขาไม่กล้าดูแต่ตั้งแต่ผมชกมาหลายร้อยไฟเขาก็ไปดูผมประมาณ2 ครั้ง 3 ครั้งเขาไม่ค่อยกล้าไปดู กลับมาชกจริงจังก็คือลูกพี่เขาเหมือนให้โอกาสเราก็โทรมาถามว่าคำแรกลูกพี่บอกว่าเป็นไงบ้างสบายดีไหมอะไรเงี้ยตอนนั้นรู้สึกแบบโหลูกพี่เขาเป็นห่วงเราอะไรอย่างเงี้ยเขาก็บอกให้กลับมาชกมวยผมก็ไม่ได้ปฏิเสธเลยเราไม่เอาโอกาสตรงนี้ก็คือมันก็ไม่มีแล้วประมาณตอนก่อนถ้าผมชกชนะลูกพี่จะให้ไฟละ 20,000 ไฟละ 20,000 บำรุงด้วยให้อัดฉีดด้วยครับ ขาดหลายอย่างคือจังหวะการเข้าทำจังหวะลุกและรับเพราะครั้งที่แล้วผมเดินเนี่ยถ้าสมมุติว่าผมเป็นตัวถอยเนี่ยผมก็ไม่รู้ว่ามันจะยังไงมันก็เลยแบบว่ายังดูอะไรไม่ได้มากครับ ผมเรียนช่างด้วยแล้วก็พี่น้องผมเรียนช่างผมเรียนหลายโรงเรียนครับเรียนหลายโรงเรียนตอนสมัยเรียนที่ปทุมเรียนช่างยนต์มาเรียนที่กรุงเทพเรียนศิลป์นะครับเรียนสาขาออกแบบอะไรเงี้ยก็เวลามาดูสมัยก่อนเขาจะมาดูกันเยอะ 30-40 คนครับมันก็เลยกลายเป็นฉายาในตามความคิดผมนะ สะสมตั้งแต่ 14-15 แล้วสะสมมาเยอะหายก็เยอะ <laughs> ไม่รู้มันเป็นความชอบแบบที่นับถือก็มีหลวงพ่อโอภาสีเนี่ยกับเสด็จพ่อร.5เนี่ยคือขึ้นหัวเนี่ยก็มีอยู่เอามาเป็นแสนนะประมาณเป็นแสนผมได้มงคลจากหลวงปู่อุดมทรัพย์แกปลุกเสกให้เองแล้วก็คือมีเส้นเดียวที่หลวงปู่จานให้เพราะหลวงปู่อุดมทรัพย์แกเป็นศิษย์เอกของหลวงปู่หมุนวัดบ้านจานผมชอบไปแบบว่าถ้ามีโอกาสว่างผมจะไปปฏิบัติท่านท่านไปนิมนต์ผมก็คอยถือย่ามคอยอะไรให้แกเงี้ย สำหรับผมนะครับปกรณ์ PK ผม คนที่เป็นแฟนมวยผมที่เป็นแฟนมวยที่ผมจริงๆเขาอาจจะน่าจะรู้ว่าคือผมชกแต่ละทีครับผมทุ่มเทยิ่งเป็นรายการใหญ่อย่างนี้ด้วยผมก็ไม่อยากทำให้แฟนมวยคนที่เชียร์ผมผิดหวังอยากให้แฟนมวยติดตามผมไปเรื่อยๆครับผมครับ
และนี่ก็คือเรื่องราวของปกรณ์ พีเค.แสนชัยมวยไทยยิมนะครับที่คัมแบ็กกลับมาขึ้นสังเวียนอีกครั้งอย่างสวยหรูนะครับโดยการปิดบัญชีน็อกคู่แข่งได้อย่างยอดเยี่ยม จากนี้ครับเจ้าตัวก็ตั้งเป้าที่จะรักษาผลงานให้ดีต่อเนื่องในศึก ONE ลุมพินี เพื่อเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่ต่อไปในอนาคตครับ